สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนาภาพิมสาร กลุ่ม2วันนี้จะมานำเสนอ ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง มีสมาชิกดังนี้
ครับผมชื่อเด็กชายศักดาวงศ์ไสครับ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายพิสิทธิ์จริตน้องครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชนาภาพิมสาร
ครับ จะมานำเสนอการทำงาน ระบบสืบพันธุ์เพศหญิง
ท่อรังไข่หรือปีกมดลูก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ที่ออกมาจากรังไข่ เข้าสู่ มดลูก
มดลูกทำหน้าที่เป็นฝังตัวของไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว และที่เจริญเติบโตของทารกในครรภ์
พวกเราขอจบการนำเสนอ
เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ